กรี๊ดเยอะๆเนี่ย ผมจะดีใจมากกว่าเลยนะฮะ ถ้ากลับไปแล้วดาวน์โหลดของผมอย่างถูกกฎหมายนะฮะ ยิ่งคุยยิ่งเหงานะครับ ไม่แพงมากนะครับ อ่ะ ร้องเพลงเพื่อแม่ไปเยอะแล้วนะครับ มีเพลงหนึ่งที่วันนี้เลือกตั้งใจเลือกมาร้องนะครับ ว่า วันที่ สิบสอง สิงหาเป็น วัน สำคัญของพระบาทสมเด็จพระราชินีของพวกเราทุกคนนะฮะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าชาวไทยเราทุกคนจะทำให้ท่านได้นะครับ ก็คือการที่เรารักกันให้มากขึ้นนะครับ มีอะไรก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน คิดถึงใจเขาใจเราให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็มีอุปสรรคอะไรในบ้านเมืองไทยของเราก็จับมือไว้แล้วก็ฝ่ากันไปด้วยกันครับ มาสุดท้ายแล้วครับเพลงนี้ครับ จับมือกันไว้ฮะ อยากให้ลงไปหาอยู่ไหมครับ ทางไหนอยากให้ลงไปหาบ้างยกมือแล้ว ตามธีมช่วยกันจับมือ สวัสดีครับ สวัสดีครับ จับมือไว้
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแต่ความหวังนั้นไว้ไม่นานในใจคงจะรักทลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่ หากมันจะไกลก็ไม่ท้อ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ทางนี้ทางนี้ ช่วยผมร้องด้วยสิ
อยากจะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป ถ้าเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกลอาจจะดูคดเคี้ยวอาจเดินไปคนเดียวอาจหลงทางถ้าแม้มีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวอย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ตั้งกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
ขอดูมือหน่อยแล้ว ขอดูมือคนไทยที่น่ารักทุกคนหน่อยนะครับ น่ารักมาก สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นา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  นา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  จุดหมายที่ตั้งกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
เย้ น่ารักมากๆนะฮะ นึกว่าพี่เบิร์ดมาเอง ขอบคุณพี่ Nat Sakdator คร
ขอบคุณทุกคนัมากครับ
บ
สุขสันต์วันแม่นะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห ลงไปใกล้ชิดกับคนดูขนาดนี้น่ารักจริงๆ
จริงๆ
ไม่รักได้